เตรียมขายไทยเจาะลึก หก เรื่องเด็ดของ Toyota Prius โฉมใหม่ที่สุดแรงสุดประหยัดสุดที่เคยมีมาลุ้นราคาสุดว้าว ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ หากพูดถึง Prius หลายคนก็น่าจะนึกถึงรถยนต์ไฮบริดคันแรกๆที่ Toyota ได้เปิดตัวบุกตลาดในไทยเมื่อปี สองพันสิบ เป็นโฉมเจเนอเรชันที่ สาม ด้วยรูปทรงแปลกตาดูล้ำในสมัยนั้น พื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวางกับขุมพลังไฮบริดสุดประหยัด ผ่านมาแล้วกว่า สิบ ปี แต่ราคาในตลาดมือสองยังแข็งปัก สะท้อนถึงความนิยมของลูกค้าที่ยังมีอยู่ไม่ได้จางหายไปไหน แม้ว่าทาง Toyota จะไม่ได้นำโฉมใหม่เจนที่ สี่ เข้ามาขายในไทย ปล่อยให้แฟนๆแห้งเหี่ยวรอแล้วรอเล่า แต่ล่าสุดมีข่าวแว่วๆมา ว่าทาง Toyota ขอ comeback กลับมาขายในบ้านเราอีกครั้งด้วย Prius เจนที่ ห้า โฉมใหม่ล่าสุด และนี่อาจเป็นอาวุธลับที่มาต่อกรลดความร้อนแรงของรถไฟฟ้าจีนก็เป็นได้ ในคลิปนี้ที่สุดจะพาทุกคนไปเจาะลึก หก เรื่องต้องรู้ของเจ้า Prius คันนี้ ว่าทำไมถึงเป็น Prius ที่ดีที่สุดที่เคยมีมา พร้อมคาดการราคาและกำหนดเปิดตัวในไทย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เรื่องที่ หนึ่ง ดีไซน์ภายนอกสุดล้ำ Prius โฉมล่าสุดใช้คอนเซปต์ดีไซน์ฉลามหัวค้อน Hammerhead เหมือนรถ Toyota รุ่นใหม่ๆ เช่นเดียวกับรถ All New Toyota Camry ที่กำลังจะเปิดตัวในไทย ดีไซน์รอบคันจะมีการเพิ่มความลู่ลม ด้วยการปรับรูปทรงตัวรถให้มีความโค้งมนมากขึ้นเห็นชัดมาแต่ไกล ตั้งแต่บริเวณด้านหน้ารถ ชุดไฟหน้าของ Prius โฉมใหม่ถูกซ่อนไว้ใต้ไฟ Daytime Running Light เชื่อมต่อกับช่องดักอากาศตรงกลางกันชน ให้ดูยาวเป็นชิ้นเดียวจากซ้ายจรดขวา ด้านหน้ายังคงมีเส้นฝากระโปรงลาดเฉียงต่อเนื่องไปกับเสา A หน้ารถ ทำให้ตัวรถดูโตๆดุๆสไตล์สปอร์ต แถมยังลากเส้นโค้งต่อเนื่องจากแนวหลังคาลาดลงไปจนถึงเสา C ด้านหลังรถ และตัดท้ายคล้ายรถแฮชแบ็ก ส่วนไฟท้ายจะเป็นโคมใสคาดยาวตัดด้วย trim สีดำในรุ่นท็อป และยังคงเอกลักษณ์ฝาท้ายเปิดปิดแบบชิ้นเดียวสไตล์รถฟาสต์แบ็กเอาไว้อยู่เช่นเคย แต่มีออปชั่นเปิดปิดด้วยไฟฟ้าให้มาแล้วนะ ส่วนเส้นสายด้านข้างตัวรถจะเน้นความคลีนดูดีมินิมอล มีเพียงเส้นสายที่ต่อเนื่องจากซุ้มล้อหน้าตวัดเฉียงขึ้นไปกลางตัวรถ และมีการย้ายมือจับประตูหลังไปไว้ที่กรอบหน้าต่าง ดูเผินๆเหมือนรถคูเป้สองประตูดูปราดเปรียวมากยิ่งขึ้น ส่วนค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานหรือ ซี ดี จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด กลับมากกว่าในเจนสามที่ขายในไทยอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สอง เอองงไปสิครับ ในรุ่นเริ่มต้นจะให้ล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วแบบมีฝาครอบ พร้อมยางขนาด หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด ส่วนในรุ่นบนๆจะได้ล้อขนาด สิบเก้า นิ้วสีทูโทน พร้อมยางขนาด หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเก้า เต็มซุ้มล้อกันไปเลย เรื่องที่ สอง ตัวรถใหญ่ยาวขึ้นเป็นกอง Toyota Prius โฉมนี้พัฒนาบนพื้นฐาน ที เอ็น จี เอ ซี เหมือนกับ Toyota Corolla Altis และ Toyota ซี เอช อาร์ มิติตัวรถจะมีความยาว สี่จุดหก เมตร กว้าง หนึ่งจุดเจ็ดแปด สูง หนึ่งจุดสี่สอง ถึง หนึ่งจุดสี่สาม เมตร แล้วแต่รุ่นย่อย และมีระยะฐานล้อยาว สองจุดเจ็ดห้า เมตร เท่ากับ Toyota Fortuner เป๊ะๆ หากเทียบกับ Prius Gen สาม ที่เคยขายในไทย จะใหญ่ขึ้นตามกาลเวลาแทบจะทุกมิติ เหมือนไปเข้ายิม upsize มาชัดๆ ตัวรถจะยาวขึ้น สิบสี่ เซน กว้างขึ้น สามจุดห้า เซน ฐานล้อยาวขึ้นถึง ห้า เซน แต่ตัวรถจะเตี้ยลง หกถึงเจ็ด เซนติเมตร แต่ด้วยดีไซน์ที่เน้นความสปอร์ตปราดเปรียวด้วยเส้นหลังคาที่ลาดลงด้านท้ายแบบนี้ ทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังลดลงจาก Gen สาม ถึง ยี่สิบสาม ลิตร มีความจุอยู่ที่ สี่ร้อย ยี่สิบสอง ลิตร แต่ก็ยังถือว่ากว้างขวางขนของขนกระเป๋าเดินทางถุงกอล์ฟได้สบายๆ แต่ยังเพิ่มพื้นที่ได้ด้วยการพับเบาะหลังเอาใจซ้ายคน บอกไว้ก่อนว่าเบาะหลังเขายังพับได้ไม่เรียบสนิทเท่าไหร่ เพราะอย่าลืมว่าใต้เบาะเขามีแบตเตอรี่อยู่นะครับ และด้วยความที่ทางค่ายออกแบบตัวรถให้เตี้ยกว่าโฉมก่อนๆเลยทำให้พื้นที่ headroom เบาะหลังค่อนข้างน้อยอีกเช่นกัน คนสูงระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนนั่งได้แบบพอดีพอดี แต่ยังดีที่มีพื้นที่ legroom เหลือพอยืดแข้งยืดขาได้ชิลๆตามสไตล์ Prius ด้วยระยะฐานล้อที่ยาวขึ้นนั่นเอง ก่อนที่เราจะพาไปดูดีไซน์ภายในสุดล้ำและขุมพลังไฮบริดที่เด็ดกันต่อ ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ
ในหน้าฝนแบบนี้นอกจากจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองดีๆแล้ว อย่าลืมที่จะดูแลรถที่รักของคุณด้วยนะครับ ผมมีน้ำมันหล่อลื่นคุณภาพสูงจากโมตุลมานำเสนอ เขาได้รับการยอมรับจากวงการมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกมาอย่างยาวนาน คนในวงการจะรู้ดี เขามีให้เลือกครอบคลุมทุกการใช้งานสำหรับรถยนต์ทุกประเภท
จะบอกว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่ใช่ว่าจะซื้อแบบไหนก็ใช้กับรถเราได้นะ เราต้องเลือกให้เหมาะกับประเภทรถด้วย อย่างน้ำมันเครื่องของโมตุลเรามี สอง ผลิตภัณฑ์มาแนะนำ อันแรกกับโมตุล Power เอส ยู วี สูตรสังเคราะห์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกแบบมาสำหรับลูกค้าที่ใช้รถ เอส ยู วี ด้วยไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย เพิ่มประสิทธิภาพป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์ ช่วยควบคุมคราบสะสมให้เครื่องยนต์สะอาดขึ้น และยังช่วยปกป้องเครื่องยนต์ในการขับขี่ที่สมบุกสมบันตามสไตล์รถ เอส ยู วี มีให้เลือกใช้ทั้งรถเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลครบๆกันไปเลย ส่วนอีกรุ่นกับโมตุล H-Tech รุ่นยอดนิยม ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่เน้นประสิทธิภาพและความประหยัดด้วยเบอร์ความหนืดที่ไซส์เป็นพิเศษเหมาะกับเครื่องยนต์เล็ก มีสารเติมแต่งประสิทธิภาพป้องกันการสึกหรอ ลดการเสียดสีและป้องกันการเกิดสนิมภายในเครื่องยนต์ ไม่ให้น้ำมันดำหรือข้นเร็วกว่ากำหนด ให้เครื่องยนต์มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น
สำหรับใครที่สนใจน้ำมันเครื่องโมตุลก็ไปหาซื้อกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายน้ำมันหล่อลื่นโมตุลใกล้บ้านทั่วประเทศ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจนี้ ของแท้ต้นจัดจำหน่ายด้วยเสรีวัฒนานะครับ
เรื่องที่ สาม ภายในหรูล้ำ ใน Prius Gen ที่ ห้า นี้นับว่ามีการพลิกโฉมการออกแบบดีไซน์ภายในเป็นครั้งแรกของ Prius ในหลาย ๆ จุด เป็นการออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Island Architecture พร้อมอัดออปชั่นแบบจุก ๆ ตามแบบฉบับรถไฟฟ้าล้วนตระกูล บี แซด ของ Toyota ที่ดูสปอร์ตและล้ำสมัยแบบเต็มพิกัด เริ่มตั้งแต่จอมาตรวัดดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว ที่ย้ายมาไว้หลังพวงมาลัยเป็นครั้งแรกในจักรวาลของ Prius เลยก็ว่าได้ ตัวจอมาตรวัดจะอยู่ชิดกับกระจกหน้าเพื่อลดการละสายตาจากคนขับให้มากที่สุด แต่ก็ต้องปรับพวงมาลัยดีๆ ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นอาบังจอสมิธ ส่วนจอกลางมาพร้อมกับระบบ Toyota Audio Multimedia ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วในรุ่นท็อป พร้อมเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ด้วยการปรับระดับคอนโซลหน้าให้ต่ำลง กระจกหน้าบานเบิ่มๆ เสา A หน้ารถปาดให้บางลงทำให้คนขับมองเห็นถนนด้านหน้าได้ชัดขึ้นเป็นกอง แต่มุมมองด้านท้ายรถอาจจะทึบไปสักหน่อย เพราะกระจกตรงประตูบานหลังแอบแคบไปนิด ภายในห้องโดยสารยังเพิ่มบรรยากาศความโรแมนติกด้วยชุดไฟไดหมึก Ambient Light และหลังคากระจกแบบ สอง ตอนเอาไว้แหงนหน้าดูดาวกับคนรู้ใจริมสันเขื่อนได้ feel สุดๆ ส่วนเบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบทรงสปอร์ตโอบรับกระชับตัวมากขึ้น และเบาะมีขนาดใหญ่ คนนั่งหลังมองมาอาจจะทำให้รู้สึกทึบ ส่วนเบาะด้านหลังมีพนักพิงศีรษะให้มาครบทั้ง สาม ตำแหน่งกันไปเลยจ้า เรื่องที่ สี่ ขุมพลังไฮบริดเสียบปลั๊กได้ ใน Prius เจ็ดล่าสุด ขุมพลังก็ถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์เด็ดของโฉมนี้ เพราะพี่โตใจป๋ายอมทุ่มขุมพลังมาให้เลือกถึง สาม บล็อก ขุมพลังไฮบริดมีการปรับจูนให้แรงขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีกด้วยนะ ขุมพลังบล็อกแรกจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด หนึ่งจุดแปด ลิตร สี่ สูบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที มีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ อี โฟร์ ปรับจูนให้ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง สามสิบสองจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที ซี ของญี่ปุ่น บล็อกที่ สอง จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด สอง ลิตร สี่ สูบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที มีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ อี โฟร์ เช่นเดียวกัน ส่วนบล็อกสุดท้ายจะเป็นรุ่น Plug-in Hybrid phev ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สอง ลิตร สี่ สูบ ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที และมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้กำลังรวมสูงสุด สองร้อยยี่สิบสาม แรงม้า พร้อมติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สิบสามจุดหก กิโลวัตต์อาวร์ไว้ที่ใต้เบาะด้านหลัง วิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุด แปดสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที ซี ขึ้นอยู่กับขนาดล้อ ถ้าเข้าไทยอยากให้พี่โตเอาขุมพลังบล็อกไหนมาประจำการใน Prius มาคอมเมนต์บอกเรากันหน่อยนะ เรื่องที่ ห้า ระบบความปลอดภัยเจนล่าสุด แน่นอนว่าเป็นถึงรถสังกัดพี่โตทั้งที ระบบความปลอดภัยก็ต้องจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์หลักอย่าง Blind Spot Monitor อาร์ ซี ที เอ และกล้องมองรอบคันไม่กักเหมือนบางค่าย แต่สำหรับ Prius โฉมใหม่ล่าสุดนี้ ทางค่ายก็ใจดียอมเพิ่มออปชั่นมาให้ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง monocular ติดตั้งบริเวณด้านหน้า กล้องตรวจจับพฤติกรรมของผู้ขับขี่ และระบบ Toyota Teammate หรือระบบช่วยจอดอัตโนมัติสุดล้ำ ที่สามารถควบคุมตัวรถให้เข้าออกที่จอดรถได้อย่างสะดวกสบาย เพียงแค่กระดิกปลายนิ้วผ่านรีโมทเท่านั้น พร้อมฟังก์ชัน Digital Key ใช้โทรศัพท์มือถือเป็นกุญแจตัวรถ พร้อมเช็คสถานะและสั่งการควบคุมตัวรถต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนได้อีกต่างหาก ถือว่าอัปเกรดจาก Prius ที่คนไทยเคยรู้จักไปพอสมควร แหมลูกเล่นเยอะขนาดนี้ นี่มันรถ Toyota หรือ Tesla กันแน่เนี่ย แต่ไม่รู้ว่ามาถึงไทย ออปชั่นจะหล่นหายไประหว่างทางขนาดไหนกันนะครับ คุณผู้ชม เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ หก คาดการราคาและกำหนดการเปิดตัวในไทย หากเราลองไปดูราคา Toyota Prius Gen ที่ ห้า ในญี่ปุ่น จะอยู่ที่ สามล้านสองแสน ถึง สี่ล้านหกแสน เยน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งล้านเก้าหมื่นแปดพัน บาท ถือว่าแพงกว่า Corolla ที่ขายในญี่ปุ่นประมาณ สามสิบแปดถึงห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาสัดส่วนนี้เทียบกับราคา Corolla ในบ้านเราก็พอจะคาดการณ์ได้ว่าหาก Toyota Prius คันนี้ได้ขายในไทยจริงๆ น่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงเอาเรื่องเลย ต้องบอกว่าราคานี้คำนวณในเคสที่ทาง Toyota นำเจ้า Prius เข้ามาประกอบที่โรงงานในไทย แต่หากทาง Toyota นำรถทั้งคันจากญี่ปุ่นเข้ามาขายในบ้านเราตามข่าวลือที่ได้ยินกัน ราคาคงพุ่งทะลุไปแถวๆสองล้านบาทบวกลบ จากภาษีนำเข้ามหาโหดกันแน่นอน คาดว่าทาง Toyota จะนำเจ้า Prius มาอวดโฉมอีกครั้ง ในงาน Motor Expo ช่วงปลายปี พร้อมเปิดรับจอง ก่อนที่จะส่งมอบในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป หากใครยังจำกันได้ Toyota Prius เคยมีคดีกับกรมศุลกากรที่ยืดเยื้อกันมาหลายปี ซึ่งสุดท้ายก็ลงเอยที่ Toyota แพ้คดีต้องจ่ายค่าเสียหายสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ทาง Toyota ก็อาจจะยังเข็ดไม่กล้านำเข้ามาประกอบในบ้านเรา แต่ก็ไม่แน่นะ แต่ยอดขายดีคนไทยสนใจเยอะ พี่โตก็อาจจะกลับมาประกอบโรงงานในไทยกันอีกก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ Toyota Prius นับว่าเป็นรถไฮบริดยอดฮิตของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงของตัวรถที่ดูสวยสะดุดตาดูปราดเปรียวมีความไหลลื่น ความสบายภายในห้องโดยสารที่ดูกว้างขวางมากกว่าที่เห็นจากภายนอก และที่สำคัญขุมพลังไฮบริดอันขึ้นชื่อลือชาของทาง Toyota ที่ให้ทั้งความประหยัดและความทนทานไม่จุกจิก และมีอู่นอกรับซ่อมกันมากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปกว่า สิบ ปี เริ่มทำให้คนไทยไว้วางใจกับรถไฮบริดของ Toyota ยอมเปิดใจและเป็นกระแสเรียกร้องให้ทาง Toyota นำ Prius เข้ามาขายในบ้านเราอีกครั้ง เหลือก็แต่ทางพี่โตแล้วแหละ ว่าจะใจถึงใจป้ำกันมากน้อยแค่ไหน หากทำราคาดีๆ ออปชั่นแน่นๆ ก็อาจจะสร้างปรากฏการณ์พลุแตกเหมือน Toyota Yaris Ativ และ Toyota Yaris Cross ก็เป็นได้ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับ Prius Gen ห้า โฉมใหม่ล่าสุดกันบ้าง คิดว่าพอจะสู้รถไฟฟ้าค่ายจีนได้ไหม มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ